แดงเดือดทุกสำนักเห็นตรงกัน คนทั้งโลกบอกผียับแน่มากันที่ทีเด็ดเต็งหนึ่งค่ำคืนนี้ครับไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้คัดคู่นี้มาฝากครับลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีในศึกแดงเดือดที่คนไทยให้ความสนใจนะครับมากันที่สถานการณ์ล่าสุดของลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับอยู่อันดับหนึ่งแข่งสิบหกชนะสิบเอ็ดเสมอสี่แพ้หนึ่งมีสามสิบเจ็ดแต้มส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนอยู่อันดับที่หกแข่งสิบหกชนะเก้าเสมอศูนย์แพ้เจ็ดมียี่สิบเจ็ดคะแนนสิบนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันครับลิเวอร์พูลชนะห้าเสมอสองแพ้สามโดยเฉพาะนัดที่ทั้งคู่พบกันในบ้านของลิเวอร์พูลครับสี่นัดล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลชนะได้ถึงสามเสมอหนึ่งนัดที่แล้วถล่มทลายครับเมื่อวันที่หกเดือนสามต้นปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลสามารถชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์ ห้านัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับภายในลีกแล้วก็ฟุตบอลสโมสรยุโรปนัดที่แล้วบุกไปแพ้ยูนิยงมาก็ถือว่าเข้ารอบไปแล้วนะครับบุกไปแพ้สองประตูต่อหนึ่งแต่สี่นัดหลังจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลชนะทั้งหมดเลยนะครับบุกไปชนะคริสตัลพาเลซสองประตูต่อหนึ่งบุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์ชนะฟูแล่มสี่ประตูต่อสามนะครับในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ในเวทียุโรปแบบช้ำใจเลยทีเดียวนะครับเปิดบ้านแพ้บาเยิร์นไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งตกรอบเรียบร้อยครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นครับในพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านแพ้บอร์นมัธศูนย์ประตูต่อสามแล้วก็ย้อนไปก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านชนะเชลซีแล้วก็ไปเยือนนิวคาสเซิลก็แพ้หนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งดูจากฟอร์มแล้วเนี่ยไม่แน่ไม่นอนเลยนะครับประกอบกับตัวผู้เล่นหลักๆกำลังสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อยู่ไม่ครบครับแถมนัดนี้ต้องมาเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลซึ่งเจอกันทีไรก็ไม่ยอมกันง่ายๆอย่างแน่นอนเต็มที่นะครับลิเวอร์พูลก็เต็มที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เต็มที่แต่จะสู้ได้หรือไม่ในส่วนของลิเวอร์พูลตัวผู้เล่นหลักๆก็อยู่กันครบนะครับเทียบตัวผู้เล่นแล้วลิเวอร์พูลเหนือกว่าฟอร์มก็เหนือกว่าราคาที่เปิดมาเนี่ยราคาเนี่ยไม่ไหลขึ้นไม่ไหลลงแต่จะไหลลงนะครับซึ่งทุกสำนักลงความเห็นตรงกันว่าลิเวอร์พูลชนะแน่นอนและก็น่าจะต้องชนะขาดด้วย สองศูนย์ สามศูนย์ มีแน่นอนแต่เมื่อมาดูราคาล่าสุดเมื่อช่วงเช้าราคาไม่ไหลขึ้นนะครับแต่จะไหลลงด้วยซ้ำก็ก่อนแข่งก็ดูอีกทีก็แล้วกันนะครับเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยใครๆก็ต้องอยู่ฝั่งลิเวอร์พูลแต่ว่าบริษัทที่รับลงทุนเนี่ยเขาจะยอมง่ายๆหรือเปล่าอาจจะชนะหนึ่งลูก สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ก็เป็นได้แต่ถ้าหากว่าไม่คิดเรื่องนี้นะครับดูกันตามหน้าเสือลิเวอร์พูลก็มาแน่นอนและผมก็คิดว่า น่าจะเป็นไปตามหน้าเสือไม่คิดมากครับ ผลการแข่งขันที่คาดลิเวอร์พูลชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่ ประตูต่อศูนย์และนี่ก็คือหนึ่งคู่เด็ดที่นำมาฝากกันทุกวันนะครับวันละหนึ่งคู่เมื่อวานนี้ผลงานดีนะครับผ่านทั้งราคาผ่านทั้งสกอร์รวมนะครับคาดไว้ว่าน่าจะชนะสามประตูต่อหนึ่งก็ชนะสามประตูต่อหนึ่งจริงๆนะครับสำหรับคู่เมื่อวานที่ให้ไว้สำหรับ อาร์ บี ไลป์ซิกชนะสามประตูต่อหนึ่งผ่านนะครับสามารถไปชมสถิติย้อนหลังก็ได้ที่เพจที่เด็ดฟุตบอลทั่วโลกครับสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ทุกๆวันคัดบอลเด็ดๆมาฝากทุกท่านทุกๆวันแบบนี้วันละหนึ่งคู่รบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ขอให้โชคดีสนุกกับการเชียร์บอลทุกท่านสวัสดีครับ